ธงไตรรงค์ในสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อประเทศไทยเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 พระองค์เห็นว่าธงช้างเผือกไม่เหมาะสมสำหรับการใช้ในสงคราม เนื่องจากง่ายต่อการจดจำและสะท้อนความสำคัญของชาติ พระองค์จึงทรงเปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์ที่มีสีแดง ขาว น้ำเงิน ซึ่งสะท้อนถึงชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ทั้งยังเป็นการแสดงความเคารพต่อพันธมิตรในสงครามโลกที่ใช้สีแดง ขาวน้ำเงิน ธงไตรรงค์หรือธงชาติไทย มีความหมายที่สำคัญตามลักษณะสีทั้งสามที่ปรากฏบนธง 1 สีแดง หมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงประชาชนและความเป็นไทย 2 สีขาว หมายถึงศาสนา ซึ่งเป็นศรัทธาและความเชื่อในพระพุทธศาสนา 3 สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจและสถาบันสำคัญของประเทศ ความสำคัญของธงชาติไทย ธงไตรรงค์เป็นสัญลักษณ์ของชาติไทย ที่แสดงถึงความเป็นเอกราช และความเป็นหนึ่งเดียวกันของประชาชน สถาบันพระมหากษัตริย์ และศาสนา ธงนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความรักชาติ ความสามัคคี และความภาคภูมิใจในการเป็นคนไทย